วันนี้จะมาตอบข้อสงสัยที่ทุกคนถามกันเข้ามานะคะ มีค่าสมัครไหมคะพี่จัน
ธุรกิจที่พี่จันทำอยู่ไม่มีค่าสมัครค่ะ ตรงนี้ไร้กังวลได้เลยนะคะ ของเราสมัครฟรีค่ะ
ค่ะ แล้วต้องลงทุนไหมคะ
การทำธุรกิจอะค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เรามีการลงทุนทุกทุกทุกการทำงานนะคะ ทุกการทำธุรกิจเนาะแต่ของพี่จันนะคะก็คือการลงทุนอันเนี้ยคือลงทุนครั้งเดียวค่ะ แล้วก็ลงทุนที่น้อยที่ใช้เงินน้อยมากเลยอะค่ะ แล้วก็สามารถทำต่อยอดไปได้ อย่างกรณีของน้องอิ่มเนี้ยที่เคยขายเสื้อผ้าน้องอิ่มก็ต้องลงทุนทุกครั้งที่ขายถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เนาะแต่ถ้าเป็นธุรกิจของพี่จันที่พี่จันทำอยู่ค่ะ ลงทุนครั้งเดียวค่ะ
ค่ะ เราไม่ต้องกังวลเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใครจะสอนหนูนะคะ ข้อนี้ที่ถามมานะคะ
ก็ตรงนี้เนาะเพราะว่าของเราเป็นยุคออนไลน์แล้วเนาะก็คือของเรามีระบบการสอนแบบผ่านซูมค่ะ และด้วยตอนนี้ของทีมเรา
ทีมเราใช่ค่ะ
ค่ะ ก็